ไม่ค่อยได้เจอกันเลย
รัสเซียมาเล่นกี่ลำ โอ้น็อตนี่เองพี่โจยังไม่นั่นใช่ไหม มุดมุดมุด
เร็วดิ
วิ่งหนีเบคอัพเบคอัพตื่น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 นี่นี่ นี่ นี่เร็วปิงปิงใช่ไหมปิง ไม่ต้องไปไหน โอ้ยปุ๊บมันต้องมีเจ้าเล่ห์หน่อย มันต้องมี
วิ่งแล้วพี่ มือชอบเลย ซ้อมวันแรกเลยพี่
ก็ลักษณะอาการนะครับทุกคนก็มีความมุ่งมั่นนะครับ ทุกคนเห็นได้ว่าตั้งแต่ ประชุมเสร็จตั้งแต่ขึ้นรถทุกคนมานั่งรอ นะครับในรถเรียบร้อยแล้วนะครับก่อนสิบห้านาทีแล้วก็ประชุมข้างในก็ทุกคนมีสมาธิในการ เล่นดีนะครับแล้วก็ เกมวันนี้ก็ลุยเลยหมายความว่าก็ซ้อม การป้องกัน ในแนว back four นะครับเพราะเราไม่มีเวลา นะครับแล้วก็เกมรุกด้วยนะ pressing นะครับวันนี้เหนื่อยนะฮะวันนี้ <laughs> อันนี้ก็หอบกันนะครับฉะนั้นมาวันแรกเลยไม่มีเบาแล้ว นะครับเรามีเวลาแค่วันสองวันเองนะครับพรุ่งนี้ก็เดินเกมต่อนะครับ
แล้วตอนนี้ได้ผู้เล่นสองชุดหรือยังครับที่จะอุ่นกับไต้หวัน
อ่าได้แล้วครับได้แล้วได้แล้วนะครับก็วันนี้ก็เห็นลางๆแล้วชุดสีแดงนะครับก็เราจะดูว่าเล่นกับไต้หวันเป็นยังไง ก็อย่างที่บอกคนไหนที่เล่นกับสโมสรเก้าสิบนาทีมาแล้วก็จะ พักให้เขาบ้างเพราะว่าเราต้องช่วยสโมสรเขาด้วยนะครับ โอเคครับ
เพื่อพรุ่งนี้